เครื่องบินของเยอรมันวิงส์ในเครือลุฟทันซาประสบอุบัติเหตุตกลงบริเวณพื้นที่ห่างไกลแถบเทือกเขาแอลป์ในฝรั่งเศสเสียชีวิตยกลำขณะที่ต้นตอของโศกนาฏกรรมยังไม่แน่ชัดเนื่องจากเครื่องบินอยู่ในสภาพดีหลังเพิ่งผ่านการบำรุงรักษามาล่าสุดเจ้าหน้าที่พบกล่องดำที่จะคลี่คลายปริศนานี้แล้ว
ลูกา คาพ็อกเชโนนักท่องเที่ยวชาวอิตาลีขี่รถมอเตอร์ไซค์เวสป้าคู่ใจมาจากบ้านเกิด เพื่อเดินทางเข้าชมการแข่งขันศึกซูเปอร์ไบค์แชมเปี้ยนชิพที่จังหวัดบุรีรัมย์เผยประเทศไทยเป็นดินแดนที่สวยงามมาก ก่อนที่จะเดินทางตามแผนการขี่เวสป้าเที่ยวทั่วโลกต่อไป
ชาวบางระกำจังหวัดพิษณุโลกขุดหาของเก่ากลางคลองบางแก้วที่แห้งขอดพบเหรียญเงินเหรียญสตางค์เก่าแก่ที่ใช้ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 เชื่อเคยเป็นเส้นทางเดินเรือในอดีตด้านชาวบ้านเผยปีนี้ค่อนข้างแล้งจัดน้ำแห้งขอดมานานร่วมเดือนแล้วว่างเว้นจากการทำนาจึงมาเสี่ยงโชคขุดหาของเก่าเพื่อจะขายได้ราคาบ้าง
คุณป้าวัย 50 ปี เปิดร้านขายข้าวต้มราคาถ้วยละ 6 บาท และกับข้าวแค่ถ้วยละ 3 บาท ในตลาดสดเทศบาลนครตรังมานานเกือบ 20 ปี หวังช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อย พร้อมเผยมีกำไรเพียงแค่เล็กๆ น้อยๆ ให้พออยู่ได้ เพราะตนตั้งใจทำโดยไม่หวังร่ำรวยอะไร ขอเพียงทำแล้วมีความสุขเท่านั้น
เกิดเหตุชุลมุนขึ้นที่โรงพยาบาลหาดใหญ่เมื่อญาติผู้เสียชีวิตและคู่กรณีที่แทงกันตายถูกส่งตัวมายังโรงพยาบาลหาดใหญ่กว่า 30 คนตะลุมบอนกันด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารและอาสาสมัครต้องเข้าเคลียร์ทั้งสองฝ่ายสถานการณ์จึงเริ่มคลี่คลายหลังจากที่เกิดความวุ่นวายอยู่กว่า 2 ชั่วโมง
พร้อมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันวนิดา อำไพพรค่ะ
ผมอรุณสืบสว่างกุล
พบกับเราสองคนได้ในรายการไม่ตกขบวนแหมมาแล้วนะคะ
ไม่ตกขบวน
วันนี้ยังคงเป็นหวัดเหมือนเดิมต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วย
ครับผม
และกลัวพี่อ๋อนี่จะติดหวัดมากๆนะ
ใช่ครับ โอ้ไม่ติดแล้วครับ
โอ้โหตายแล้วนะคะ นั่งเสียงโอ้โหหายใจซืดๆกันทั้งวันเลย
ครับผม
นะคะมาดูข่าวแรกกันค่ะ เมื่อวานนี้ต้องบอกว่าเป็นที่ฮือฮามากๆใช่ไหมคะพี่อ๋อคือเมื่อวานเนี่ยฝนตก
ถูกต้องครับผม โอ้ฝนตกหนักมากจริง
โอ้โหตกหนักมาก อยู่ๆ ก็ตก คิดจะตกก็ตกซะอย่างนั้นนะคะ
ใช่
ไม่พอน้ำขังอีกต่างหาก เขาบอกว่าไม่ให้เรียกน้ำท่วม
ถูกต้อง
เขาให้เรียกว่าน้ำขังระบายไม่ทัน
เอาทำไมอ่ะ น้ำอยู่ในกรงเหรอโดนขังหรือยังไง
น้ำขังระบายไม่ทันเขาเรียกอย่างนี้น้ำท่วมเนี่ยมันหยาบคายเกิน
โอเคโอเคตามนั้นอ่ะ ครับ
นะคะ ทีนี้ค่ะพอปฏิบัติการน้ำท่วมของคนไทยมา
อ่า
ก็จะมีกิจกรรมเฮฮาของนักตัดต่อในโซเชียล
ถูกต้อง เขาเรียกว่าคนไทยเป็นคนที่มีอารมณ์ขันนะ
ต้องแบบว่าสนุกอยู่ตลอดเวลาเราต้องไม่เครียดนะคะแม้กระทั่งท่วมในซุปเปอร์มาร์เก็ตโอ้โห
ครับ ครับ
ในซุปเปอร์มาร์เก็ตที่ย่านสุขุมวิท
ครับ
ใช่ไหมคะพอท่วมปุ๊บน้ำก็ขึ้นมาเป็นน้ำพุเลยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่นะคะ
นี่โอ้โห ผมนี่เลยฮะ
คือโอ้โหขึ้นมาแบบสูงมากแรงมากแล้วก็สินค้าเนี่ยได้รับความเสียหาย
ครับ อืม
แต่ก็ท่วมไป พอท่วมไปปุ๊บก็มีภาพออกมา พอมีภาพออกมาปุ๊บก็ตัดต่อสิคะรออะไรอยู่ใช่ไหมอ่ะก็เอามาตัดต่อกันแบบนี้เหมือนออนเซ็นเขาว่าอย่างนี้เหมือนออนเซ็นที่ญี่ปุ่น
นี่ฮะ ครับ นี่ท่านนาย
ไม่พอท่านนายกก็ขับบิ๊กไบค์
กขี่มอเตอร์ไซค์ลุยน้ำเลยทีเดียว
นะคะก็ยังมีอุลตร้าแมนมีการ์ตูนเยอะๆแยะๆเต็มไปหมดนะคะเอามาตัดต่อให้ขำๆกันไป
แมนอุลตร้าแมน ครับ
แล้วก็มีคุณป้าพายเรือมีก็อดซิลล่ามีอะไรอย่างนี้
ว้าว ก็อดซิลล่าโผล่มาจากน้ำเลยฮะทีนี้
เยอะแยะไปหมดนะคะทีนี้เขาก็บอกว่า
ครับ
หลัง จากภาพนี้นะคะถูกเผยแพร่ออกไป
ครับ
ทางห้างสรรพสินค้าแห่งนี้เนี่ยที่ย่านสุขุมวิทเขาก็บอกว่าสินค้าที่ได้รับผลกระทบเนี่ยจะไม่นำมาวางขายเด็ดขาดแน่นอนใครจะไปกินคุณเอ๋ยใช่ไหมคะถ้ามันเปื่อยไปแล้ว
ครับ ใช่แต่บางทีเอามาขายก็ไม่มีใครรู้เรื่องนะบางกล่องมันก็ยังพอเอามา
อุ๊ย
reuse ได้
หลายใช่ไหมอย่างนี้โอท่านชาชาชาก็มานะถือถุงกันมาเลยนะคะอันนี้ก็เป็นความตลกขำขันที่เอามาฝากคุณผู้ชมกันเป็นข่าวแรกให้ได้ตลกตลกกันเดี๋ยวเห็นว่าจะมีตกอีกช่วงประมาณ
ครับ โอ้ตาย ผู้แข็งแกร่งที่สุดในโลก
27-28 นี้
ครับผมก็ระวังน้ำขังกันนิดนึงนะครับระวังน้ำขังไว้นิดนึงนะครับผม
น้ำขังน้ำขังถูกต้องถูกต้องไม่ท่วมไม่ท่วมแค่ขัง
เดี๋ยวเราไปดูกันอีกน้ำหนึ่งแต่ทีนี้ไม่ใช่น้ำขังนะเป็นน้ำที่อยู่ในสระอยู่แล้วมันก็อยู่ในสระของมันดีๆแหละที่ประเทศนิวซีแลนด์แต่ว่ามีคนแจ้งมาว่าพบกองอุจจาระอยู่ในสระว่ายน้ำ
ค่ะ ค่ะ แล้วมันยังไง ค่ะ ค่ะ
ที่ ประเทศนิวซีแลนด์ครับซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ Splash Palace Aquatic Center ที่นิวซีแลนด์ครับผม
ค่ะ
เมื่อมีคนสังเกตว่ามีปลากองอุจจาระลอยเกลื่อนเต็มรอบสระครับขนาดพอๆกับเหรียญไปจนถึงก้อนใหญ่ราวกับกิ่งไม้
อุ้ย หอยก็ไปคิดอะสมมติว่าจากคนหนึ่งที่อุจจาระออกมาเป็นก้อนเล็กๆก่อนแล้วก็ลากยาวมาไม่อีกคน
ครับ ไม่ มันไม่ค่อยเท่าไหร่อะถ้ามันเป็นก้อนไม่เท่าไหร่แต่ถ้ามันเป็นน้ำไง
โอ
ถ้ามัน้เป็นน้ำมันจะไม่สีเหลืองเหรอ
ยคน แล้วเราสมมติอย่างนี้มันจะมีสารเคมีที่รองรับเหมือนเวลาเราปัสสาวะลงไปในสระไหมแล้วมันจะเป็นสีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ตอบไม่ได้นะแต่ว่าเมื่อวานอย่าลืมนะมีข่าวเขาบอกว่าอุจจาระเนี่ยเป็นทองคำนะเป็นของทำนั่นได้นะ
อ๋อใช่ใช่มันจะมีแร่มันจะมีแร่แล้วใครจะเก็บ
ใช่ใช่ นั่นน่ะสิ
ไม่เก็บหรอกเอาไว้อย่างนั้นแหละ
ด้านผู้จัดการสระก็บอกว่าต้องขอให้ผู้ที่ว่ายน้ำอยู่ออกจากพื้นที่และปิดสระว่ายน้ำชั่วคราวครับเพราะว่า
ใครจะว่ายต่อ
ไม่รู้ว่าอาจจะมีคนกลั่นแกล้งเอาอุจจาระไปโยนเอาจินจี้ไปโยนก็ได้ใครจะไปรู้อะไรอย่างนี้
อ๋อ อุจจิ
ใช่
นะคะ
มีคุณแม่รายหนึ่งครับที่บอกว่าให้ลูกมาเรียนที่สระว่ายน้ำแห่งนี้ก็บอกว่าเธอเปิดเผยว่าแบบมันเป็นอะไรที่แบบอีมากเลยน่ารังเกียจเพราะว่าเธอทนไม่ไหวแล้วซึ่งจริงๆอ่ะเธอบอกว่าก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมาตลอดนะ
อีจริงดิ <laughs> เคยมีแล้วโอ้โหคือจริงๆสระว่ายน้ำนี้ควรปิดเอาตรง
ใช่ สรุปสุดท้ายก็คือยังไม่สามารถหาตัวต้นเหตุได้แล้วก็
เนาะ ค่ะ
ไม่รู้จะทำยังไงฮะก็ได้แต่ตักทิ้งไปแค่นั้นเอง
คือล้างสระแล้วคือล้างยังไงก็อย่างนั้นน่ะก็คือมันมีมาแล้วอ่ะ
อ่ะก็ใช่ไงตามนั้นแหละ
เอายังไง นะคะ
ครับ
มาดูกันที่อีกหนึ่งข่าวบ้างเป็นเรื่องบนเครื่องบินเขาบอกว่าเป็นเรื่องค่อนข้างช็อกนิดนึง
โอ้โคตรช็อกแล้วล่ะ
ระทึกมากหูระทึกมากเรื่องนี้นะคะบนเครื่องบินมีหญิงคนหนึ่งเป็นหญิงอังกฤษวัยประมาณ46
<laughs> เออ ครับ
ปี
ก็อายุไม่น้อยแล้วนะ
เป็นคุณน้า เป็นคุณน้าเลยนะคะเขาเนี่ยโดยสารไปบนเครื่องบิน
ครับ
British Airways ค่ะ
อ่า
จากจาไมกาเขาจะไปสนามบินเกตวิกนะคะพอระหว่างอยู่บนเครื่องบินเธอก็ได้กระทำการอันสุดช็อกขึ้นมา
เออ อะไรครับ
ช่วยตัวเอง
ฮะ
ช่วยตัวเองช่วยตัวเองบนเครื่องบิน
ช่วยตัวเองนี่คือเดินเดินไปหยิบน้ำมากินเองอย่างนี้เหรอ
no นั่งช่วยกิจกรรมขยับเข้าจังหวะด้วยตัวเองอย่างนี้นะคะเขาบอกว่าโอ้โหเธอแก้ผ้าเลยนะเขาบอกเธอแก้ผ้าเลยค่ะแล้วก็ก่อนจะเริ่มกิจกรรมเข้าจังหวะด้วยมือของเธอเองเขาว่าอย่างนี้นะคะ
อ๋อโอเคตามนั้นครับ โอ้โหตายแล้ว ครับ อ่า
ก็สร้างความตกอกตกใจให้คนที่อยู่รอบข้างเป็นอย่างมากแน่นอนแหละนะคะมันต้องเป็นอย่างนั้นแน่นอนซึ่งหลังจากเครื่องเนี่ย
ครับ
landing ลงที่สนามบินเกตวิกที่หมายปลายทางแล้วเนี่ย
อ่า
ตำรวจก็เข้าจับกุมเลยค่ะอย่ารอช้าแล้วก็พบว่าเธอเนี่ยเมา
ครับ อ๋อ
สรุปว่าเมาก็เลยทำไปโดยยั้งคิด
สรุปว่าเมาจ้ะ เออ
ขาดสติอาจจะคิดแล้วแต่อาจจะคิดแล้วคิดไม่ถี่ถ้วน
คิดคือคิดตอนเมาแล้วไงคิดว่าจะทำไงคิดแล้วจะเออจบตรงนั้นแหละ
คิกสารนังกันไป ไม่ไหวนะคะคุณป้าขา
ครับไปที่อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของสาวอินเดียที่ประเทศอินเดียในเรื่องเกี่ยวกับการลวนลามหรือว่าการล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก
ค่ะ หุยแบบ มากนะคะหลายข่าวเลยที่เรานำเสนอไป
เยอะมาก แต่ทีนี้เนี่ยมีผู้หญิงใจเด็ดคนหนึ่งเธอไม่ยอมฮะเป็นผู้หญิงที่ชื่ออ่านยากนิดนึงปราชญามันหรี
ค่ะ อ๋อดีดี ค่ะ อืม
กำลังถูกผู้ชายคนหนึ่งฮะ
ค่ะ
ถูก กำลังอยู่ในการมึนเมาถูกลวนลามขณะกำลังกลับบ้านกลางวันแสกๆประมาณบ่าย 2 โมงครึ่ง
โอ้โหแดดยังเปรี้ยงอยู่เลยอ่ะ
และแถวนั้นเนี่ยเขาบอกนางบอกว่ามีผู้คนเดินพลุกพล่านเต็มไปหมดมากมายแต่ไม่มีใครสนใจเลย
โอ้โห
โดนลวนลามแบบไม่มีคนช่วยแต่ทีนี้เนี่ยเจ้าตัวก็เลยแบบพึ่งใครไม่ได้ละพึ่งตัวเองละกัน
หุย อ่ะ
ก็กัดฟันสู้ทุบนู่นนี่นั่นแล้วก็เอาเชือกไอ้เชือกกระเป๋าเนี่ย
ค่ะ
มัดมืออีกฝ่ายหนึ่งไว้คือแบบคงเมาอ่ะเมาจนแบบทำอะไรไม่ได้มัดเสร็จแล้วก็แบบ
หุยเก่งอ่ะ เอาไพ่หลังไว้อย่างงี้แล้วก็จิกหัวไปเลย
ลากหัว แล้วก็ลากหัวไปที่สถานีตำรวจเลยครับ
โอ้โห
คือไอ้หนุ่มรายนั้นที่แบบพอโดนปุ๊บแบบโอ๊ยอย่ามัดอย่ามัดเดี๋ยวจะไปดีๆแบบว่าเธอไม่ยอมฮะเธอบอกไปอย่างนี้แหละทำอย่างนี้ก็ต้องไปแบบนี้ไปแบบนี้เลย
นะคะ โอ้ถ้าเกิดสมมุติว่าปล่อยแก้มัดไปเนี่ยเธอก็อาจจะถูกทำร้ายได้นะ
ใช่
ทำอย่างนี้แหละถูกแล้วเห็นด้วยเลยปรบมือให้
ใช่ ครับแล้วเธอบอกว่าเนี่ย
นะคะ
ต้องทำให้รู้ว่าผู้ชายอ่ะไม่คือผู้หญิงอ่ะจะไม่ได้มารองรับอารมณ์ผู้ชายตลอดเวลาต้องแสดงให้เห็นนะฮะ
ค่ะ ถูกต้อง เราต้องสู้ไงมีจุดยืนไง
ถูกต้อง
ใช่ไหม
ครับผมก็ชายดังกล่าวก็เบื้องต้นเนี่ยหลังการสอบสวนอายุ 25 ปีอยู่ในอาการมึนเมาฮะแล้วก็ตอนนี้อยู่ในระหว่างยื่นเรื่องฟ้องศาลและรอพิจารณาคดีต่อไป
เห็นว่าติดยาด้วยอ่ะใช่ไหม
ก็ถ้าอย่างนี้ก็น่าจะเป็นไปได้
โอ้ติดยาแล้วก็เมาแล้วก็ไปทำร้ายคนอื่นเขาเนี่ยโอ้โหน่าจะโดนแบบข้อหาหนักอ่ะต้องข้อหาหนักแต่ก็ไม่รู้ว่ากฎหมายทางอินเดียเขาจะเป็นยังไงนะคะเพราะว่าเห็นว่าอ่อนมากเลย
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ครับ
นะคะมาต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวบ้างเป็นข่าวที่โอ้โหไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นได้ในโลกใบนี้
จริงๆครับ
มีเด็กคนหนึ่งค่ะคุณผู้ชมอายุเพียงแค่12 ปี
โอ้โห
เธอพยายามฆ่าแม่ของตัวเอง
เพื่ออะไรเนี่
จริงๆพยายามฆ่าแม่ของตัวเองสาเหตุนั่นก็คือแม่ของเธอ
ย
ยึด iPhone ของเธอเอาไว้
ไอ้เรื่องนี้นี่มีเยอะนะแบบว่าไม่ได้มือถือเนี่ยโมโหเนี่ยเออ
แค่นั้นเอง นะคะแค่นั้นเองคือยึด iPhone ของเธอเอาไว้แล้วเธอเนี่ยทำถึง2ครั้งด้วยกันไม่น่าเชื่อ
ครับ โอ้โห
คือครั้งแรกเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อช่วงต้นเดือนมีนาคมนะ
ครับ
ลูกสาวเนี่ยก็คือเด็กสาวอายุ 12 ปีเนี่ยผสมโซดาไฟลงไปในน้ำปั่นผลไม้
อืม เออครับ
ให้แม่กินพอแม่กินไปปุ๊บแม่ก็แบบเฮ้ยทำไมมีกลิ่นแปลกๆเฮ้ยไปพบแพทย์ดีกว่านะคะก็พบว่า
อืม เออ
คือแพทย์เนี่ยรักษาได้ก็ช่วยคุณแม่ไปว่าเอาเป็นว่าปลอดภัยนะก็คิดว่าลูกสาวคงล้างแก้วไม่สะอาดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ใช่ก็เลยมีกลิ่นแปลกๆพอ4วันหลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมไม่จบลูกสาวก็ยังทำเหมือนเดิม
อืม ครับ ครับ อ๋อสารตกค้างงี้เออ โอ้โห
โอ้โหเอาโซดาไฟนะคะไปผสมไว้ในน้ำซึ่งอยู่ในห้องนอนของคุณแม่
โอ้โห
นะคะพอคุณแม่เนี่ยเอามากินปุ๊บคุณแม่แบบ
อาจมากทีเดียว ครับ
เฮ้ย กลิ่นมีกลิ่นมาแล้วก็เลยแบบรู้ตัวไหวตัวทันก็เลยสงสัยว่าลูกแน่ๆเลยต้องทำกับแม่แบบนี้
อืม อ๋อ อืม
ใช่ไหมคะทีนี้
ครับ
ก็เลยไปแจ้งความซึ่งตอนนี้เนี่ยน้องเนี่ยถูกควบคุมตัวไปที่สถานพินิจแล้วก็สถานคุ้มครองเด็กเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับผม
นะคะแล้วเขาก็บอกว่าไม่คิดเลยว่าลูกสาวเนี่ยจะวางแผนฆ่าถึง2ครั้งเพราะแค่ยึด iPhone ไปเท่านั้นเอง
โอ้ย แหมคนเราเดี๋ยวนี้
โหดมากๆโซดาไฟนะคะคุณผู้ชมกินเข้าไปนี่
ครับผม ไม่รู้จะพูดอะไรครับ พูดไม่ออกครับผม
จะไปเหลืออะไรใช่ไหมคะ
ครับผม เราไปที่เรื่องราวดีๆกันบ้างดีกว่าหลังจากฟังเรื่องราวแบบสลดหดหู่มาแล้วนี่
ไม่ไหวไม่ไหว
ใช่ครับเป็นเรื่องราวของหนุ่มรายหนึ่งชื่อคริสโตเฟอร์เรเฮชฮะ
ค่ะ
เขาเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าชอบการผจญภัยแล้วเขาก็ท้าทายครั้งใหญ่ในชีวิตของเขาฮะด้วยการเดินเท้านะ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งหมด 4,500 กิโลเมตรจากกรุงปักกิ่งของประเทศจีนเนี่ยไปยังแถบอุรุมชีที่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง
อืม
ก็เดินไปเดินไปคือแบบต้องใช้ทรหดมากๆแต่ที่เขาไม่ได้เดินไปอย่างเดียวเขาก็ถ่ายวิดีโอไปด้วยถ่ายวิดีโอทุกวันว่าหน้าเขาเปลี่ยนไปยังไงทั้งหมดตลอดเวลาที่เขาเดินทางใช้เวลา1ปีที่จะไปถึงที่อุรุมชีฮะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ก็เก็บภาพไว้อย่างต่อเนื่องเพื่อที่ให้เห็นความเปลี่ยนแปลงของเขาว่าเนี่ยตลอด1ปีเนี่ยเป็นยังไงบ้างหน้าตาเปลี่ยนไปยังไงหรืออะไรยังไง
อ๋อ
แล้วเขาก็ยังบอกอีกว่าตลอด1ปีที่ผ่านมาที่เขาเดินทางเนี่ยฮะ
ค่ะ
เขารู้สึกว่ามันเป็นช่วงที่มีคุณค่าที่สุดในชีวิตของเขาเพราะเขาได้พบกับคนมากมายได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมากมายฮะแต่ว่าก็มีบางคนบอกว่าเฮ้ย
ค่ะ
มันแบบมันแอบปะวะบอกว่าเฮ้ยมันเหนื่อยแล้วมันก็ขี้โกงแอบขึ้นเครื่องบินไปหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยไปถ่ายตามที่อย่างนี้อะไรอย่างนี้บอกว่าเจ้าตัวบอกว่าไม่ใช่ไม่เคยไม่มีการแอบขึ้นหรือว่า
เออค่ะใช่ใช่
ทำการใดๆที่แบบว่าเป็นการโกงแต่อย่างใด
เออ
เดินเท้าล้วนๆ 4,500 กิโลเมตร
โอ้โหสุดยอดแต่คือเขาก็ยังดูดีอยู่นะเขาก็ยังหล่ออยู่นะ
ครับ เขาหน้าตาดีอยู่แล้วไงคนหน้าตาดีไว้โดดก็หน้าตาดีไหมล่ะ
อ๋อ คือทำอะไรก็หน้าตาดีอ่ะเนาะโอ้ก็ดีดีดีก็ถือว่าเป็นประสบความสำเร็จเป็นประสบการณ์ของเขาเองที่เจ้าตัวบอกมานะคะ
เอ อ ใช่ ถูกต้อง ครับ
อ่ะปิดท้ายช่วงนี้กันด้วยคลิปที่เป็นคลิปความมีน้ำใจของจีนของประเทศจีนนะคะคือมีชายคนหนึ่งเนี่ยเขาถูกรถชนแล้วก็มีรถเนี่ยทับร่างของเขาเอาไว้
ครับ อ่า อืม ครับ
แล้วก็ติดอยู่ใต้ท้องรถแต่ก็มีคนแถวๆนั้นค่ะที่อยู่แถวๆนั้นเนี่ย ไปเรียกคนอื่นมาช่วยเขาโอ้โห20
อืม
กว่าคนยกรถขึ้นมาจะเป็นยังไงไปติดตามได้จากคลิปนี้ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
อือหือ ครับ
车上有人没有了？没有，下一位。来来来来来人来来人来人，人们车牌去，看看这个车抬的人们出来不能？推不敢推的车架。来，一、二、来，你开不开？三，一、二、三，快快快，快，一、二、三，一、二、快快，一、二、三，一、二，一、二，一、二、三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 ，
快点，转转腿，转转腿，转腿，
一、二、三，一、二、三，一、二、三，一、二、三。
来吧。